สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Do It Today ทำเลยวันนี้ ในตอนก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงพลังแห่งการเริ่มต้น และการเอาชนะความกลัว วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่จะทำให้การเริ่มต้นของคุณกลายเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน นั่นคือพลังของความสม่ำเสมอ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การเขียนหนังสือ การทำธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์คำตอบไม่ใช่เพราะพวกเขามีพรสวรรค์พิเศษ มีทรัพยากรมากมาย หรือโชคดีกว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะสิ่งที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก นั่นคือ ความสม่ำเสมอ ผมทับที่ฉันยังจำได้ดีถึงตอนที่เริ่มเขียนบล็อก ช่วงแรกมีคนอ่านไม่กี่คน และหลายครั้งก็คิดว่าไม่มีใครสนใจในสิ่งที่เขียน แต่ผมยังคงเขียนอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เป็นเวลา 2 ปี จนวันหนึ่งมีคนมาบอกว่าบทความของคุณเปลี่ยนชีวิตฉัน นั่นเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เข้าใจว่า พลังของความสม่ำเสมอไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ระยะสั้น แต่อยู่ที่การสะสมผลงานในระยะยาว วันนี้เราจะมาค้นหาว่าทำไมความสม่ำเสมอจึงสำคัญ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถทำอะไรอย่างต่อเนื่องได้ และจะสร้างความสม่ำเสมอในชีวิตได้อย่างไรทำไมความสม่ำเสมอจึงสำคัญ ความสม่ำเสมอคือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ โดยไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือแรงบันดาลใจในแต่ละวัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงทรงพลังมาก 1. พลังของการสะสม compound effect อย่างที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล และแนวคิดนี้ไม่ได้ใช้กับการเงินเท่านั้น แต่ใช้กับทุกอย่างในชีวิตด้วย ลองคิดถึงการออมเงิน ถ้าคุณออมเงินวันละ 100 บาท ภายใน 1 ปีคุณจะมีเงิน 36,500 บาท แต่ถ้าคุณออมเงินวันละ 100 บาท และได้ดอกเบี้ย 8%ต่อปี ภายใน 20 ปี คุณจะมีเงินมากกว่า 1 ล้านบาท นี่คือพลังของการสะสม เช่นเดียวกัน ถ้าคุณเขียนเพียงวันละ1หน้า ภายใน 1 ปี คุณจะมีหนังสือ 1 เล่ม ถ้าคุณเรียนภาษาใหม่วันละ 30 นาที ภายใน 1 ปี คุณจะสามารถสื่อสารในภาษานั้นได้ ทั้งหมดนี้เกิดจากพลังของการสะสมผ่านความสม่ำเสมอ 2. การสร้างระบบประสาทใหม่ในสมอง neuroplasticity ทุกครั้งที่เราทำอะไรซ้ำๆ สมองของเราจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ และยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่ เส้นทางนั้นก็จะแข็งแรงขึ้นเท่านั้น มีคำกล่าวที่ว่า neurons that fire together wire together หมายความว่าเซลล์ประสาทที่ทำงานพร้อมกันจะเชื่อมต่อกันทำให้การกระทำนั้นกลายเป็นอัตโนมัติในที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อเราทำอะไรบ่อยๆ มันจึงกลายเป็นเรื่องง่าย จากงานวิจัยพบว่าการสร้างนิสัยใหม่ใช้เวลาเฉลี่ย 66 วัน ไม่ใช่ 21 วันอย่างที่เชื่อกันทั่วไป แต่หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา 3. การสร้างตัวตนใหม่ Identity Formation เมื่อเราทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ เราไม่ได้แค่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา เมื่อคุณวิ่งทุกวัน คุณไม่ได้แค่คนที่วิ่ง แต่คุณกลายเป็นนักวิ่ง เมื่อคุณเขียนทุกวัน คุณกลายเป็นนักเขียน เมื่อคุณทำสมาธิทุกวัน คุณกลายเป็นคนที่มีสติ การเปลี่ยนแปลงตัวตนนี้มีพลังมาก เพราะเมื่อคุณเชื่อว่านี่คือตัวตนของคุณ คุณจะทำสิ่งนั้นอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องฝืนใจ อุปสรรคของความสม่ำเสมอ ถ้าความสม่ำเสมอมีพลังมากขนาดนี้ ทำไมหลายคนถึงทำไม่ได้ มีอุปสรรคสำคัญหลายอย่างที่ขัดขวางเรา 1. การพึ่งพาแรงบันดาลใจและแรงจูงใจ หลายคนรอให้รู้สึกอยากทำก่อนที่จะลงมือทำ แต่ความจริงก็คือ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งไม่แน่นอน บางวันมี บางวันไม่มี ถ้าเราขึ้นอยู่กับความรู้สึก เราจะไม่มีวันทำอะไรได้อย่างสม่ำเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้รอให้แรงบันดาลใจมาหา แต่พวกเขาสร้างระบบและวินัยที่ทำให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆ แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ 2. ความคาดหวังที่ไม่สมจริง เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อยากผอมภายใน 7 วัน อยากรวยภายใน 1 เดือน อยากเป็นผู้เชี่ยวชาญภายใน 1 ปี แต่ความจริงก็คือ ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา และเมื่อเราไม่เห็นผลลัพธ์ทันที เราก็มักจะท้อแท้และเลิกทำ 3. การไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง บางครั้งเราทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เหมือนคนที่ดูน้ำหนักตัวเองทุกวันและไม่เห็นความแตกต่าง แต่ความเปลี่ยนแปลงมักเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนเราแทบสังเกตไม่เห็น เหมือนการต้มน้ำอุณหภูมิค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด จนกระทั่งถึงจุดเดือด แล้วน้ำทั้งหมดก็เปลี่ยนสถานะในทันที 4. การมีพื้นที่ให้ความล้มเหลวน้อยเกินไป หลายคนคิดว่าความสม่ำเสมอหมายถึงการต้องทำทุกวันโดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อพลาดไปหนึ่งวันก็รู้สึกว่าล้มเหลวทั้งหมด และเลิกทำไปเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า perfectionism trap หรือกับดักความสมบูรณ์แบบที่ทำให้เราไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอในระยะยาวได้ วิธีสร้างความสม่ำเสมอในชีวิต ตอนนี้ที่เราเข้าใจความสำคัญและอุปสรรคของความสม่ำเสมอแล้ว มาดูวิธีการสร้างความสม่ำเสมอในชีวิตกัน 1. เริ่มจากเล็กๆ แต่ทำทุกวัน จะดีกว่าถ้าคุณอ่านหนังสือแค่ 5 นาทีทุกวัน แทนที่จะอ่าน 3 ชั่วโมงในวันเสาร์แต่ไม่ได้อ่านวันอื่นเลย BJ Fogg ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแนะนำ Tiny Habits หรือนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายมาก เช่น แปรงฟันเสร็จแล้ว ทำท่าดันพื้นหนึ่งครั้ง หรือดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาหารเช้า สิ่งสำคัญไม่ใช่ปริมาณ แต่เป็นความต่อเนื่อง เมื่อคุณทำได้แล้ว คุณค่อยๆ เพิ่มปริมาณ 2. สร้างระบบไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายมีไว้ให้รู้ทิศทาง แต่ระบบต่างหากที่จะพาเราไปถึงความสำเร็จ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าลดน้ำหนัก 10 กิโล ให้สร้างระบบออกกำลังกาย 30 นาทีทุกเช้า และกินโปรตีนทุกมื้อ แทนที่จะตั้งเป้าเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ให้สร้างระบบเขียน 500 คำทุกเช้าก่อนเช็คอีเมล เมื่อคุณมีระบบที่ดี ผลลัพธ์จะตามมาเอง 3. ใช้เทคนิค Don't break the chain เทคนิคนี้เป็นที่รู้จักจากเจอรี่ ไซน์เฟลด์นักแสดงตลกชื่อดัง เขาจะทำเครื่องหมาย X บนปฏิทินทุกวันที่เขาเขียนมุกตลกและพยายามไม่ให้สายโซ่ของเครื่องหมาย X ขาด คุณสามารถใช้แอปหรือปฏิทินเพื่อติดตามวันที่คุณทำกิจกรรมที่ต้องการสร้างความสม่ำเสมอ เมื่อเห็นสายโซ่ที่ยาวขึ้น คุณจะไม่อยากทำให้มันขาด 4. จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อความสม่ำเสมอ สภาพแวดล้อมมีผลต่อพฤติกรรมของเรามากกว่าที่คิด ลองจัดพื้นที่และเวลาให้เอื้อต่อการทำกิจกรรมที่คุณต้องการ เช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือทุกคืนให้วางหนังสือไว้บนหมอน ถ้าอยากวิ่งทุกเช้า ให้วางรองเท้าวิ่งไว้ข้างเตียง ถ้าอยากกินอาหารสุขภาพให้เตรียมอาหารไว้ล่วงหน้า และเก็บขนมให้พ้นสายตา 5. สร้างแรงจูงใจภายในผ่านการเชื่อมโยงกับคุณค่า การทำอะไรเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าดี มักไม่ยั่งยืน แต่ถ้าคุณเชื่อมโยงกิจกรรมนั้นกับคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญ คุณจะมีแรงจูงใจที่ยั่งยืนกว่า เช่น ถ้าคุณให้คุณค่ากับสุขภาพและครอบครัว การออกกำลังกายไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่าง แต่เป็นการทำให้คุณมีสุขภาพดี และอยู่กับครอบครัวได้นานขึ้น การเชื่อมโยงแบบนี้จะทำให้คุณมีแรงจูงใจแม้ในวันที่ไม่อยากทำ 6. ใช้หลักการ หากพลาดไม่พลาดซ้ำ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะพลาดบ้าง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งสำคัญคืออย่าพลาด 2 วันติดต่อกัน ถ้าคุณตั้งใจจะออกกำลังกายทุกวัน แต่วันนี้พลาดไป ให้ตั้งใจเป็นพิเศษว่าพรุ่งนี้คุณจะกลับมาทำอีกครั้ง นี่คือหลักการที่เรียกว่า never miss twice ที่ช่วยให้เรากลับเข้าสู่เส้นทางได้เร็วขึ้น 7. ติดตามและทบทวนความก้าวหน้า การจดบันทึกความก้าวหน้าจะช่วยให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเองแม้ว่าจะดูเหมือนเล็กน้อย ลองใช้สมุดบันทึกแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การถ่ายรูปเพื่อเก็บบันทึกการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่าความพยายามเล็กๆ น้อยๆของคุณสะสมเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อย่างไร บทสรุปและแรงบันดาลใจ เพื่อนผู้ฟังที่รักความสม่ำเสมอไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือความสามารถพิเศษ แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ อาจดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษในแต่ละวัน เมื่อคุณอ่านหนังสือ 10 หน้า เขียน 500 คำ หรือออกกำลังกาย 30 นาที แต่เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ทุกวันเป็นเวลา 1 ปี 5 ปี 10 ปี ผลลัพธ์จะน่าทึ่งมาก ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ หลายพันครั้งที่ทำซ้ำๆทุกวัน ดังที่อริสโตเติลกล่าวไว้ว่า เราคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ ความเป็นเลิศจึงไม่ใช่การกระทำแต่เป็นนิสัย ขอท้าทายให้ทุกท่านเลือกหนึ่ง สิ่งที่คุณอยากทำให้สม่ำเสมอ อาจเป็นเรื่องการอ่าน การออกกำลังกาย การเขียนหรืออะไรก็ตาม และลองทำมันในปริมาณเล็กน้อยแต่ทำทุกวันเป็นเวลา 30 วัน อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณกับเรา ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา เราอยากได้ยินเรื่องราวจากคุณจริง ๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Do It Today ทำเลยวันนี้ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ